สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเด็กนะ การแจกของขวัญอะไรกันหรือเปล่าลองไปดูที่สนามหญ้ากันครับ ไปไหมครับ คอปเตอร์จะเต้นโชว์นะครับ อ่าวันเด็ก
ขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นลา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 
จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นวันเด็กนะครับ วันเด็กคอปเตอร์จะไปสนามหญ้า เพราะว่ารู้สึกว่าเขาจะมีการแจกของขวัญอะไรกันหรือเปล่าในงานวันเด็กเดี๋ยวลองไปดูที่สนามหญ้ากันครับ ไปไหมคอปเตอร์ อ่ะไป อ่าเราซื้อของขวัญมาฝากเด็กๆนะครับ วันนี้วันวันเด็กก็มีของขวัญจากป้าตุ๊กตากับกับจากป้านะนี่นี่มีของขวัญวันเด็กให้ทั้งสองคนเลยนะครับคอปเตอร์จะเต้นโชว์นะครับอ่าวันเด็ก
จะเอาเต้นเพลงจะเอา รถติ้งแข่ง
เต้นเพลงรถซิ่งแข่งเหรอหรือเพลงโบกโบก
เป็นรถติ้งแข่ง
ประยุกต์ให้เป็นท่าออกกำลังกายกันดีกว่า
เพลงรถซิ่งแข่ง
เอาย่ำเท้าจ้า ต่อไปท่าปั่นเสือหมอบก้มตัวลงเตรียมปั่นยกขาสูงสูงปั่นปั่นปั่นสองขาปั่นปั่นปั่นซ้ายปั่นปั่นปั่นขวาปั่นปั่นปั่นลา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 
จบฉีก มหรสพจบแล้วจ้า
เต้นเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้คอปเตอร์ก็จะมารับรางวัลของขวัญแล้วนะครับ ของขวัญมีทั้งหมดสี่ชิ้นนะครับ เป็นของป้าสองชิ้น
ชิ้นนี้ให้น้องคอปเตอร์ขอบคุณครับก่อนสวัสดีวันเด็กครับผั
อ่า ให้เลือกเลยอ่าขอบคุณคร บอ่าของขวัญวันเด็กนะครับ
ม
ลูกจะแกะ
นี่ อ่าไหนป้าดูที่เป็นอะไรเป็นชุดอะไรนะ เป็นชุดแป้งโดนะครับ อ่านี่เจวุ้นก็ได้แล้วนี่ของคอปเตอร์
คือแป้งโดไดโนเสาร์
เอา no no
อ่าคอปเตอร์ได้เป็นชุดแป้งโดไดโนเสาร์นะครับอ่าได้ไปแล้วหนึ่งชิ้น ไปไปขอดูของเจวุ้นด้วย
ไปเล่นในบ้านด้วยกัน
ไปเล่นในบ้านด้วยกันโอ้ชวนเจวุ้นไปเล่นในบ้าน แล้วของยังมีอยู่อีกสองชิ้นนะ เอาไหม เราก็ลากรถเลื่อนมานะครับ นี่จะเป็นของขวัญอีกสองชิ้นนะครับ ว่าเด็กๆจะต้องเลือกเอานะครับ ว่าใครอยากได้อะไรเป็นกระเป๋าลากพับเก็บได้ด้วยนะครับ นี่ นี่นะครับ โอ้โห สวยงามสวยงาม ใครจะเอาชิ้นไหนนะ อันนี้จะเป็นเครื่องมือช่างนะ แล้วก็อันนี้เป็นคุณหมอ
ไม่อยากได้เครื่องมือช่าง
อ่าอยากได้เครื่องมือช่างเจ๊วุ้นอยากได้ไหมชุดคุณหมออ่าเจ๊วุ้นอยากได้นะครับขอบคุณครับก่อนขอบคุณครับเอาคอปเตอร์ขอบคุณครับหรือยังขอบคุณครับโอ้นี่วันเด็กได้สองชิ้นเลยนะครับนี่อ่าเดี๋ยวสองพี่น้องจะเล่นของเล่นกันแล้วนะครับเดี๋ยวก็ปล่อยให้เด็กสองคนเล่นของเล่นก่อนอย่าลืมกดติดตามช่องคอปเตอร์ขี้โม้เป็นกำลังใจในการทำคลิปให้คอปเตอร์กับเจ๊วุ้นด้วยนะครับนี่คอปเตอร์ลาไปก่อนสวัสดีครับอ่าเด็กดีสวัสดีครับเอายกไม่ไหวมาป้าถือให้ก่อนนะอ่ะอ่ะสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบาย
หือ
ฮะ
นี่อะไรเหรอ
คอปเตอร์เจออะไรไม่รู้
อะไรอ่ะ
คอปเตอร์เจออะไรบนโต๊ะก็ไม่รู้นะ
อะไรอ่ะ
โอ้โหรีบเปิดแล้วรีบเปิดประตูแล้ว
มันคืออะไรอ่ะ
เจ๊วุ้นล่ะเจ๊วุ้นล่ะเอาถอด